เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยดูดิดูดิ
ไปดูดิอ้าวดูหาเชือกหาเชือกก่อนหาเชือกก่อนเดี๋ยวจะไม่เชื่อเดี๋ยวจะไม่เชื่อหาเชือกหาเชือกหาเชือก
เนี่ยครับ แม่งเหลือแรงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ยแต่พอเจออย่างงี้จังๆทำไมกูรู้สึก
ทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว โอ้
เลย ยกทุ่มแม่นเลย ถ้าอยู่แล้วมันหลอกเขาก็จะอยู่ วันนี้นะครับสถานที่ที่พี่แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่ว่าเขาเอาศาลเนี่ย มาทิ้ง ซึ่งศาลเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าก่อนที่เขาจะทิ้งเนี่ยมันต้องมีการอัญเชิญก่อนใช่ไหมครับ แต่เขาเนี่ย เจ้าของบ้านหลังเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆว่าเขาซื้อบ้านต่อคนเนี้ย เหมือนซื้อบ้านมือสองนะนึกออกไหมซื้อบ้านมือสองแต่ว่าเขาไม่ได้ทำพิธีอัญเชิญออกเขาก็เลยได้เอาศาลที่ประจำอยู่บ้านตรงเนี้ย มาทิ้ง
เขามาทิ้งเอามาทิ้งเลยไม่ได้อัญเชิญอะไรออกเลย
ใช่ไม่ได้อัญเชิญใช่เอามาทิ้งเลยแล้วเขาก็ซื้อศาลใหม่มาตั้งเลย ซึ่งทางประเพณีไทยก็รู้กันอยู่ว่าการที่จะทิ้งศาลขึ้นศาลใหม่เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกอะไร
อัญเชิญ
ใช่
เจ้าที่ศาลเก่าออกก่อน
พวกครูทำพิธีให้เนาะ เชิญศาลเก่าที่เนี่ย มันก็จะมี เพื่อนๆ FC คนนึงบอกว่า จุดเนี้ยที่เขามาทิ้งเนี่ยอยากให้ทางทีมงานแก๊งกลัวผีมา เพราะว่าคนที่สัญจรเส้นทางเนี่ยเขาเจอกันเยอะเจอกันบ่อย เจอแบบไหน บางคนก็เห็นเป็นเงาดำบ้างบางคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะ โฮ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 อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เสียงผู้หญิงกรี๊ดบ้าง ก็เลยอยากให้แก๊งกลัวผีมาลองพิสูจน์กันดู เราก็จัดให้ตามคำขอนะครับ พร้อมไหมตุน
เดี๋ยวเรา
พร้อมครับ
แต่วันนี้จะให้ตุนทำพิธีลองของด้วย
เดี๋ยวเราจะดูสำรวจสถานที่รอบๆก่อนว่าเป็นเส้นทางสัญจร
ก็คิดดูแล้วกันว่า ทำไมเขาถึงเจอลองถ่ายบรรยากาศไปฝั่งนู้นก่อน คิดดูมืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ
ใครมันจะกล้ามาวะ
เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ข้างๆเป็นทุ่งนา
ข้างทุ่งนาไม่ดูไม่ลองดูเส้นทางเห็นไหมเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางเดินทางของสัญจรนะ
นี่นะ
ไม่มีไฟสักดวงเลย
มีไฟสักดวงเลยดูอ่ะ
ลงไปฝั่งนู้น ทางเข้าหมู่บ้านไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียว
ใช่มีไฟดวงเดียวดูอย่างมืด
แล้วมีต้นตาล
มืดมาก ลองนะเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับเนี่ย
นะมืดไหม
ตึ๊บเลย
ไอ้ดูต้นตาลเดี๋ยวดูต้นตาลเดี๋ยวดูต้นตาล
โบราณเขาว่าถ้าตรงไหนมีต้นตาลอ่ะตรงนั้นจะมีเปรต
จะมีเปรต
น่าไง
ใช่
อันนี้ตาเขาว่านะ
ชิบหายแหละ
เห็นไหมดูรอบๆเห็นไหมมันมืดจริงๆ
มืดจริงๆ
อ่ะคราวนี้ เราเดินไปสำรวจกัน
แล้วจุดที่ผมเล่าเมื่อกี้ ที่เขาเอาศาลมาทิ้งคือศาลตรงเนี้ย เนี่ยผ้าเขาเรียกผ้าสามสีพวกศาลมาทิ้งเนี่ย ก่อนที่ศาลจะทิ้งเนี่ยมันต้องมีการอัญเชิญถ้าไม่เป็นอัญเชิญเนี่ยเหมือนคล้ายๆลบหลู่เหมือนเอาวิญญาณ เขามาทิ้งให้เป็นเล่ร่อนสัมภเวสีอะไรทำนองเนี่ย ดู
ไม่ที่ส่วนใหญ่ไอ้ศาลที่มันส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ที่เขาพูดไปกันนะส่วนใหญ่นี่ใช่ไหมที่เขาว่าลือกันว่าไอ้ศาลพวกเนี้ย ที่ไม่ได้อัญเชิญออก
ใช่อันนี้
ใช่ไหม
เขาบอกสีนวลนวลทองเนี่ยอันนี้แหละ
ไม่แล้วมึงคิดดูว่าศาลอยู่แค่ตรงเนี้ยแล้วถนนอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ติดถนนเลยนะ
ไอ้ตรงสองถนนนี้ถนนอยู่ตรงเนี้ยแล้วศาลอยู่ตรงเนี้ยแล้วใครผ่านมึงคิดดูมันจะไม่หลอนได้ไง
ใช่
ไอ้อย่างหลอน
แล้วหันเข้าทางถนนด้วย
รักษาผ่านข้ามถนนด้วย ซึ่งตอนนี้เราอยู่จุดศาลที่เขาพูดกันนะว่านี่คือศาลที่ว่าไม่ได้ถูกอัญเชิญออก
มันเป็นศาลใหม่นะครับ ไอ้พวกแก้ว
ศาลใหม่อยู่เลย
แต่ดูศาลมันไม่ค่อยเก่าเนาะ
ยังดีๆกันอยู่เลยเห็นไหม
ดู ดีๆหน่อยเห็นไหม มีขวดน้ำขวดไม้ด้วยมีตุ๊กตาด้วยเห็นป่ะด้วย
ซึ่งเอามาทั้งศาลพระภูมิแล้วก็ศาลเจ้าที่เลยเนี่ย
หลอนเลย ศาลพระภูมินี่มันเสาเดียวใช่ไหม
คู่กันเลย ใช่
เอ้ยเสาเดียวคนนี้เขาเรียกว่าศาลพระภูมิ
พระภูมิ
ถ้าเป็นสี่เสาเขาเรียกว่าศาลตายาย
เจ้าที่เลยแหละ
ใช่ไหม แต่ศาลเจ้าที่อ่ะแล้วถ้าตามชาวบ้านทั่วไปอ่ะเขาเรียกกันอย่างนั้นจะดูดอกไม้เลยดู
แค่มีของไหวอะไรนี่แหละ
ยังมีของไหว้
ไอ้บุหรี่
มีบุหรี่นี่เขาเรียกบุหรี่อ๋อบุหรี่เอาพวกของยาเส้น
เส้นอะไรนั่นแหละ
แล้วตรงนั้นมันคือที่อะไรที่ทิ้งขยะเหรอ
น่าจะทิ้งพวกเศษปูนอะไรมั้ง
ขยะด้วยข้างหน้าเป็นขยะด้วย
ขยะนั่นแหละ
โอ้ดูตอนนี้ขนาดบรรยากาศตอนนี้ไม่ยังขนลุกเลยอะแต่มันมืดดูบอกจริงว่ามันมืดจริงนะ
เราก็จะมาเขาเรียกอะไร เราก็จะมา
อ้าวเปิดไฟ
ทำลายให้หมายถึงว่าพวกสัญจรเขาอาจจะกลัวแต่ทางแก๊งกลัวผีก็อยากจะมาลองของถ้าไม่ดี พังแม่งเลย
กำจัด
จะกำจัดเลย
เพราะถ้าอยู่เขากลัวกัน
ใช่ เหมือนว่า
ไม่อะไรอย่างนี้เราจะพิษไหม
ก็ไม่พิษเป็นของที่เขาทิ้งแล้วไงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ก็ไปของทิ้งอะเนาะ เป็นของเขาทิ้งอะ อะไร
อะไรแบบนี้ เห็นเงาอะไรแป๊บๆเลย นี่กูพูดแล้วพิษไหมวะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ก็คือถ้าอยู่แล้วอยู่ไม่ดีก็ไม่สมควรอยู่ เราจะทำลายเลย
แล้วตอนนี้เสียงอะไรเสียงว่าว
โอเคไหม
ใครยินเสียงไหม
เสียงว่าวมั้ง
เสียงไอ้ธนู
ว่าวธนู
ว่าวธนูปะ ใช่ว่าวธนูไหมเสียงวื้อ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 แต่กูมองไปดีกับเสียงเปรตนึกออกไหม ที่บอกกับเสียงเปรตแต่กูไม่ใช่หรอก
ที่เนี่ยเราจะทำพิธีตรงไหนตรงนี้เลยไหม
ก็ตรงน่าจะตรงนี้แหละ
นี่นะบริเวณนี้เลยนะ
ตัว
คู่กันเลยเนี่ยพระภูมิกับศาลเจ้าที่
ไม่แต่ขอดูรอบๆข้างนิดนึงก่อนว่าไอ้ เสานี่คือเสาเดียวแล้วไอ้เสาเอนึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี
ไหนก็นี่ไง
เสานี่เหรออ๋อนี่ไงเสาหนึ่ง เสาหนึ่ง แต่อย่างนี้เป็นสี่เสาป่ะหรือเขาเรียกว่าเสาเดียว
สี่เสา
เสา
สี่เสาเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าสี่เสาไหม
ใช่
สี่เสา ไม่แต่ดูยังดูใหม่อยู่เลยเนาะ
ไม่
ยังดูใหม่อยู่เลยอะ ขอดูคนดูหน่อยดิดูน่ากลัวไหมวะ โอ้แต่นี้มาลองดีเลยเนี่ย
มีตุ๊กตาแจกันยังใหม่อยู่เลย
ตุ๊กตาแต่กันยังใหม่อยู่เลย
เริ่มเลยไหม
จะเริ่มเลยหรือว่าจะดูสำรวจดูก่อน
หรือลองสำรวจมาดูเส้นทางที่เขาสัญจรเนี่ย
ดูลองสำรวจเส้นทางสัญจรก่อนเดี๋ยวก่อนจะเริ่ม
มันค่อนข้างวังเวงเท่านั้น
ตรงนี้ก็มีขยะที่หนึ่งอ้าวตรงนี้มีศาลหรือเปล่า
มี
ตรงมีศาลนี่มีศาลที่หนึ่งนี่หว่านี่ไง
แต่ทางที่ FC บอกมาคือสีนวลทองทางเมื่อกี้
สีนวลทองนะ
อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยหรือนวลทองอันนี้วะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่มั้ง นี่ก็อีกศาลหนึ่งนี่หว่านี่ไง
อันนี้ก็นวลทอง
เต็มเลย
อ้าว เรามาศาลไหน
แต่เขาว่าไม่น่าจะใช่ตรงนี้นะจะเป็นอันนู้นแหละเพราะทิ้งคู่ไงนี่มันอันเดียว
อันนี้อันเดียวเนาะ โอ้ดูต้นไม้ดิอันนี้ป้ายเหรอป้าย
อะไร
ต้นตาลตรงนี้แมงอย่างหลอนเลย
โอ้ต้นตาลนี่นะกว่า
มองเห็นไหมในกล้อง
เห็น ต้นตาลเลยเออปลาไฟยังไม่สว่างกว่า
หลอดมันร้อนไงเปิดนาน
ตรงนี้ก็มีศาลอันนี้อันหนึ่งที่ปังพังแล้วป่ะ
อันนี้น่าจะมาทิ้งนานละ
ทิ้งนานนั่นแหละ
เพราะแต่
อันนี้นานแล้วเป็นถอกขึ้นเลย
อันนั้นยังใหม่อยู่เลย
แล้วทำไมเขาถึงต้องมาทิ้งข้างทางอย่างงี้ว่าคนผ่านไปมามันไม่หลอนตายเนี่ยมันเนี่ย
จักแล้ว เป็นวิถีของมนุษย์
ดูเส้นทางดูใช่ไหมเส้นทางถนนที่ดู ใครผ่านทางนี้ได้แม่งไม่หลอนได้ไง เสียงหลอน
มากลับไปจุดเดิมที่เราจะลงของดีกว่า
เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวลองของจุดเดิมกัน
ฝากบอก FC นะครับวันนี้พี่นิวเขาติดภารกิจนะครับถ้าใครคิดถึงพี่นิวรอดูคลิปหน้าดีกว่า วันนี้พี่นิวติดภารกิจด่วนเลยไม่ได้มาถ่ายด้วยพี่นิวยังอยู่แก๊งกลัวผีอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา จะทำพิธีตรงนี้เดี๋ยวตุนกล้าทำไหม
กล้าครับ
กล้าเนาะโอเคเดี๋ยวเราทำพิธีอัญเชิญ เจ้าที่ตรงนี้แล้วกันข้างหน้าตรงหน้าศาลนี่แหละตรงนี้สุดนี่สุดแล้ว
ขอเวลาเตรียมตัวก่อนแล้วกัน
ขอเราเตรียมตัวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขอตัดเวลาเตรียมตัวแป๊บนึงนะครับโอเคสักครู่
ผมจะเริ่มทำวิธีเรียกผีมาเลยนะครับ เอ้ย
ก่อนอื่นเนาะเอาอุปกรณ์ของเขาเลยดีไหมตุน
เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยของเขาไปเลย
มันจะได้แรงๆเลย
เอา
เราจับถ้วยเข้ามาใช้
นี่แหละที่ปักธูป
นี่ปะ
มีอะไรบ้างมีจานไหม
อาจารย์ไว้ใส่เข่า
จ้าอันนี้เอาใส่ของ
เอามาสิ
นางรำมันด้วยไหมนางรำ
แก้วด้วยนะ
เอาดอกไม้ไอ้อะไรนะพวงมาลัยเอามาเลยเด้อ
มันด้วยไหม
เอาพวงมาลัยมาเลย เอาแม่งให้หมดจากของเขานี่แหละ
ของคอ
โอ้โห
เอ้ยตัวแน่ง
ชาติ คิดว่าก๊อตจักรพันธ์
มันเป็นนักร้องเลยนี่หว่า
ก็ทำข้างหน้าเลย
ขนาด
ทำข้างหน้านี้ดีกว่า
ก็โจทย์นี่
อ๋อนี่ไงมีเก้าอี้พอดีเลยนี่เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาตั้งเลย
เก้าอี้เรามาตั้งเลย
เราจะเริ่มทำพิธีเรียกเลยนะครับ
พร้อมพอดีเลยเนาะมีกระถางธูปอะไรครบทุกอย่างเลยว่ะ จัดวางไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาข้าว
อันนี้ขอ
เอาจัดไปเลยจัดวางพวกนี้นะ นี่นางรำนี่ตั้งแรงเลย
มีนางรำด้วย
นางรำด้วยตั้งเลยเอา
ครบแล้ว ตั้งวงได้เหรอเดี๋ยวนี้
มีมาด้วย
ตั้งวงเลยเอาเต็มที่ เยอะเย้ยเต็มที่
และไม่พอ
ทำไหม
อาหาร
ไม่เป็นไรวางแมงเลย
ใส่ข้าวเลย
เอาใส่ข้าวแล้วก็
ตุน
เอาผักใส่ข้าวเลย
เพราะว่าที่ให้ตุนทำเนี่ยตุนมันใจถึงแล้วก็อายุน้อยกว่าเพื่อน อร่อยเลย
อร่อยเลยครับนี่มึงเอ้ย
อร่อยเลย จุดธูปเริ่มท่องคาถาได้เลย
อ่ะเริ่มเลย เรียกอัญเชิญเข้ามาได้เลย เสียงอะไรเสียงมือถือเนี่ย
เฮ้ยตกใจหมดสักครู่
ตกใจหมดเลย สักครู่ไอ้ฮะกูตกใจว่าเสียงใครผู้หญิงไหนวะสักครู่อะตกใจหมด ตุนมันก็บิ้วเสียงหลอนแล้วตกใจเลย ว่าเสียงผีผู้หญิงกันไหน ไหวไม่ทันทำพิธีเลยวะ อ่ะโอเค อ่ะอัญเชิญเรียกเข้ามา
ขอเชิญดวงวิญญาณ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ถ้ามีจริงให้มาหลอกข้าพเจ้าที
โกนดังๆแม่งเลยท่าทายดังๆไปเลย
ถ้ามีจริง มาหลอกขอให้ มาหลอกมาดูมาให้สัมผัสหน่อย
ออกมา
ถ้ามีจริงก็ออกมา
อ่ะปักตัวกับหัว
ปักกับหัวเลย
กับหัวหัว ไปกระตรงกระถางกระถางก็กระถางเลยก็ได้ กระถางนะ อ่ะณตอนนี้เดี๋ยวเรารอดูผลดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมเดี๋ยวขอดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตอนนี้ขอดูบรรยากาศรอบๆก่อน
ฝั่งวิ่งยังไม่รู้ยังไม่รู้สึกอะไรกูนะยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอนนี้มันยังไม่อะไรอ่ะเดี๋ยวเราขอลองรออีกสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่มทำพิธีเรายังไม่ได้เจออะไร
นี่มันต้องแรงกว่านี้ไหม
เพราะว่าต้องแรงกว่านี้แหละ
ได้รอ
เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่สักแป๊บนึงเราดูก่อนมันว่าเพิ่งเริ่มรอใช้เวลาแป๊บนึง ถ่ายตรงนี้หน่อยดิดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม ไม่มี ยัง อ่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน ดูสำรวจรอบ
รู้สึกอะไรไหมตุน
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ๆมีใครจะรู้สึกอะไรไหม
ยังเฉยๆอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเฉยๆยังไม่รู้สึกอะไร
ป่า ลองแรงๆแม่งดูสักทีไหมฮะ นะรอก่อนรอ
เอาไหมตุนกล้าไหม
เดี๋ยวเรากูก็กล้า
ตุนกล้าไหม
กูก็กล้า
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนาะ กูก็กล้า
โอ้
เลย ยกทุ่มแม่นเลย ถ้าอยู่แล้วมันหลอกเขาก็อย่าอยู่ อย่าอยู่
โอ้โหพังเลยว่ะ
มีจริง
อย่าอยู่ถ้าอยู่แล้วหลอกเขาอย่าอยู่
เขาดูดีนี่เขาถ่ายดูมาถ่ายได้เลย พังเลยว่ะ
ตุ๊กตาฮักเลย ไอ้ตุนโหดดีเลยเฮ้ย
หมด
ไหนมดเนี่ยเราอย่าเพิ่ง
ตุนฮักยายฮักขาดสองท่อนเลย
เสียงหมา เสียงหมาที่ไหนวะ
หลอดร้อนนะ
เมื่อกี้หมาหอนหมาหอนหรือหมาเห่าวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่นะคน
มีเสียงไหม
เฮ้ยรู้สึกแปลกๆเลยนั่นไง
ไอ้เหี้ยทำไมกูซื้อว่าขนวาบขึ้นมาแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
เอ็งทำแรงไป
เดี๋ยวนะ
เลี้ยงไปบอกว่า
เมื่อกี้กูวาบเลยนะเมื่อกี้มากูเสลังวูบเหมือนลมผ่านกูวูบเข้ามาตะกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่แม่งร้อนเหมือนอะไรเดินผ่านวุบวับเหมือนร้อนเลย
มืดเอาไฟฉายส่องหน่อยมันมืด
เอออยู่ๆลมอะไรก็เงียบมาเลย
เมื่อกี้
เนี่ยน่ะลมมาแรงเลยเห็นไหมสังเกต
ไม่อย่างนี้เขาเรียกลมเขาเรียกว่าลมพัดหรือเปล่าเขาเรียกว่าลมอะไรนะลมอะไรวะ เหมือนลมของอ่ะ
เออน่ะแม่งเนี่ยฮะ
โอ้ลมเพลลมพัดไงเรียกว่าลมเพลลมพัด
เนี่ยสังเกตใบกล้วยเห็นไหม
มาตอนนี้กูรู้สึกวูบเลยอ่ะ
ใบตองอ่ะ
ตอนยังไม่พังมันยังไม่ขยับเลย
เมื่อกี้ไม่มีลมเลยนะนี่บอกเลยเมื่อกี้ไม่มีลมเลย
มาตอนนี้กูรู้สึกว่ามันหนาวเลยอ่ะ เหมือนอากาศเย็นๆวูบเลย
สวยแล้ว
ไอ้เหี้ยละ
เอาไงวะ
ระวังนะระวังนะระวังไปเหยียบนะ ระวังนะระวังนะ
ไหนมาดูบ่อนนี่ดิตุนลงมาตุนลงมา
ระวังเลยระวังระวังระวัง
ตุนลงมาอาการไม่ค่อยดี
น่ากลัวละเริ่มน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว
ไปเหยียบมันเลยเนี่ย
เรียกว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปดูดิมันมีเชือกเดี๋ยวหาว่าเราใส่เชือกอีก
อะไรวะ ต่ออะไร
เดี๋ยวหาว่าเราใส่เชือกอีก
ไอ้เหี้ยไม่มีนะดู ไอ้เหี้ยแม่งแรง
ไม่เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมว่ามันกระเด็นออกมาเองอ่ะ
เฮ้ยจะตั้งไหนเนี่ย
เอาลองเอาที่ตั้งคืนเนี่ย ข้าวหล่นหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งเล่นแรงแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ยแต่ทำไม พอเจออย่างงี้จังๆทำไมกูรู้สึก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าเชือกอ่ะ ถ้าบอกไว้ก่อนนะ
มาดูนะไม่มีเลยเนี่ย
ถ้ามันเป็นเชือกอ่ะมันจะไม่เลื่อนอย่างนี้แน่ๆ
มาดูเลยเนี่ย ไม่ตัดต่อด้วย ถ่ายรันยาวๆเลยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ดูดิอ้าวดูหาเชือกก่อนหาเชือกก่อนเดี๋ยวจะไม่เชื่อเดี๋ยวจะไม่เชื่อหาเชือกหาเชือกหาเชือก ตุนพลิกมาพลิกมาพลิกมาเดี๋ยวจะหาว่าเราตัดต่อ ไม่มีนะ
โอ้ยเหี้ยมานี่มานี่
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
โอ้ยเหี้ยถ้าหลอกกูก็ต้องโดนอย่าง นี่
ไอ้เหี้ยละ
ผมแม่งเลย
เราลบหลู่เขาแรงไปพวกวะ
เฮ้ยแต่ทำไมกูรู้สึกกูไม่กลัววะปกติกูจะเป็นคนกลัวมากนะ
ไม่แต่กูตอนเนี้ยกูเย็นวาบนะ
คุณรู้สึกไงสั่นๆไหม
ตอนเนี้ยกูเย็นวาบมากนะ
ขนลุก ขนลุก
ไม่ตั้งแต่ที่พอมันได้ยินเสียงหมาหอนแป๊บนิดอยู่สักพักเดียวแล้วลมเพลลมพัดอ่ะแล้ววูบขึ้นมาแล้วตอนนั้นแหละกูขนลุกละ
น่ะเห็นไหมหยุดแล้วดู
เห็นไหมอยู่แล้วใช่ไหม
พอกูเบี่ยงให้ดู
เนี่ยกูขนลุกเลย
หยุดเลย เมื่อกี้อย่างแรง
ไอ้เหี้ย ไม่แต่ก่อนกลับอย่าลืมนะว่าเราอย่าถ้าใครรู้สึก ว่ามีใครตามมา ให้ไล่นะ ให้ไล่อย่าให้เขาตามมา
มาบอกไว้เด้อ
เรากลับเด็ดขาด
อย่าตามมานะมึงถ้าตามมากูแช่งมาให้พูดได้เกิดเลย
อย่าตามมานะ
ตามมานะมึง
คือแต่เนี้ยเรารู้สึกเราไม่ได้เอาเชือกมากันนะตอนนี้เหตุการณ์ที่เราเจอนะคือเจอจริงๆนะ เราไม่ได้ใช้ตัดต่อด้วย
เละมันเลย
เมื่อกี้เราให้ดูแล้วว่าไม่ได้เอาเชือกหรืออะไรดูเตรียมเละหมดเลย
นี่เลย
จะไม่มีใครตามหักคอเราใช่ไหม
โอ้เสียงธนูกันหลอนเก่งครับ
เออว่าวธนูเสียงว่าเขาเรียกว่าวธนูใช่ไหม
กูรู้สึกไม่ดีแล้ววะ
แม่ตอนเนี้ยบอกเลยว่าตอนเนี้ยขนลุกขนลุกขนลุกจริงๆ
ตอนนี้กูรู้สึกไม่ดีจริงๆวะไปเถอะ
ขนลุกจริงๆ
แปลกๆว่ะ
เราจะให้ขอเข้ามาเขาก่อนไหม
โอ้โหทำขนาดนี้มึงจะขอเข้ามา
ไม่มันก็กูกลัวมีเขาตามกลับมาวะ ไม่เราดูมันดูว่าเราเอาของเขามาเล่นอย่างเงี้ยเราแม่งอยู่ๆเก้าอี้เห็นไหมล่ะเลื่อนครับฟุบขึ้นมาเนี่ย
เอา ขอเข้ามาไหมล่ะตุนเอง
แล้วแต่เลย
ไม่ต้องแล้วทำขนาดนี้แล้ว
ไม่ต้องแล้วปะ
เขาคงไม่ให้อภัยหรอก
ไม่ไหนๆก็แม่งก็ลองดีแล้วช่างแม่งไม่ บอกกันนะถ้าใครรู้สึกว่ามีอะไรตามมารีบพูดกันเลยนะ เราจะไม่ให้เขาขึ้นรถตามเรามาเด็ดขาด
ไปรู้สึกไม่ดีแล้ว
เอา
ไป
เก็บของเก็บของนั่งเก็บของ
อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
อย่าทำตามกันนะครับ
อย่ามาลองนะบอกเลยว่าอันตรายนะตอนนี้เรารู้สึกว่า ส่วนตัวยังไม่รู้สึกว่าปลอดภัยนะแต่เราจะรอดูว่าตอนเรากลับบ้านกันเนี่ยมีอะไรตามเรามาไหมเราไม่รู้นะแต่เราจะดูก่อน
ไปไป
อ่ะ ยังไงก็ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้น่ากลัวจริงเว้ยไปไปไปไอ้เหี้ยขอปิดคลิปแค่นี้นะ เอาดูขอตอนถ่ายถอยหลังก่อนไอ้เหี้ย อ่ะ โอเค ไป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 ไอ้เหี้ย น่ากลัว